สวัสดีค่ะ วันนี้เอาโครงการเส้นทางรถไฟโมโนเรลสายสีแดงของเมืองพัทยามาฝากนะคะ แน่นอนว่าโครงการนี้จะทำไว้เพื่อรองรับ EEC ค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ เส้นทางโมโนเรลสายสีแดงนะคะ จะเริ่มจากแยกวงเวียนปลาโลมา ไปถึงแยกทัพพระยา สนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก ระยะทางอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กิโลเมตร หวังเพื่อรองรับการเจริญเติบโตสนองแผนพัฒนาเศรษฐกิจ EEC ในอนาคตค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ที่ห้องประชุมบัวหลวงฮอ ศูนย์ประชุมมหาไถ่พัทยา กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการศึกษาความเหมาะสม ออกแบบและศึกษาผลกระทบการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเมืองพัทยา ในรูปแบบรถไฟฟ้าระยะที่สอง เมืองพัทยาได้มีการจัดประชุม รับฟังความคิดเห็นของประชาชนผู้มีส่วนได้เสียรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณแยกวงเวียนปลาโลมาไปถึงแยกทัพพระยา ไปถึงสนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก โดยกลุ่มย่อยครั้งที่สองนี้มีประชาชนผู้มีส่วนได้เสียเข้าร่วมรับฟังข้อมูลและก็รายละเอียดการดำเนินโครงการจำนวนมากค่ะ สำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการนำเสนอร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมถึงผลประชุมเพื่อสรุปผลการคัดเลือกแนวทางรูปแบบที่เหมาะสม แล้วก็ยังเป็นการรับฟังข้อเสนอแนะต่อมาตรการต่างๆ เพื่อนำไปพิจารณาปรับปรุงให้มีความเป็นไปได้และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยผลการศึกษานะคะ ได้สรุปแนวทางรถไฟสายสีแดง ซึ่งจะมีจุดเริ่มต้นที่วงเวียนถึงแยกทัพพระยา แล้วก็จะใช้โครงสร้างทางวิ่งร่วมกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ที่เคยมีโครงการมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็วิ่งไปตามถนนทัพพระยา และถนนจอมเทียนสายสองไปจนถึงแยกจอมเทียนแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชัยพฤกษ์หนึ่งและถนนชัยพฤกษ์สองไปถนนผังเมืองสี่ สิ้นสุดบริเวณหน้าสนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก รวมระยะทาง สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งการออกแบบโครงการสายสีแดงช่วงวงเวียนโลมาแยกทัพพยาสนามกีฬาแห่งชาติจะเป็นระบบขนส่งสาธารณะระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือว่าโมโนเรลนะคะ ที่มีความเหมาะสมสำหรับเมืองพัทยา แม้จะมีข้อด้อยเรื่องต้นทุนค่าก่อสร้างและค่าบำรุงรักษาที่ค่อนข้างสูง แต่โครงสร้างทางวิ่งยกระดับมีผลกระทบกับจราจรน้อย มีลักษณะที่เอื้อต่อการพัฒนาพื้นที่เมืองพัทยา สอดคล้องกับบริบทของเมืองพัทยาที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จะได้ดึงดูดให้เกิดการเปลี่ยนรูปแบบการเดินทาง ทั้งนี้ในส่วนของสถานีของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ มีจำนวน สิบ สถานี โดยตำแหน่งสถานีรถไฟฟ้าจะกำหนดระยะห่างระหว่างสถานีอยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน เมตรค่ะ โดยระยะเดินจะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตร สำหรับการลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงจะเป็นการลงทุนแบบร่วมทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนหรือว่า พี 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 Public Private Partnership นะคะ ซึ่งหากดำเนินการแล้วก็จะเกิดประโยชน์คุ้มค่ากับการเป็นเมืองหลักหรือว่าศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวตามแผนของการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือว่า อี ซี ซี ในอนาคตนั่นเองค่ะ เป็นคลิปสั้นๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เราจะกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคต่างจังหวัดกันบ้าง อย่างเช่นพัทยาซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลกค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราบ้างนะคะหรือถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆ ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หวังว่าเราจะเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ